ย่าติงรูทสั้นฉบับทางลัด ระยะทาง 3 กิโลเมตร กับการเดินบนที่สูงกว่า 3,900 เมตรจากระดับน้ำทะเลภายใน 2 ชั่วโมง
โหเวอร์มาก ขอออกซิเจนหน่อยเถอะ เป็นเส้นทางลับจริงๆ อีก1 กิโลกับ 45 นาทีต้องทำให้ได้
โอ้142พักเถอะ
แล้วเราจะทำได้ไหม ไปดูกันค่ะ
บรรยากาศเช้าวันเสาร์ที่ 19 ตุลา 2567 คือมีจามรีอยู่ริมภูเขา ตรงนี้เป็นบรรยากาศหน้าที่พักนะคะ เดินไปป้ายรถบัส ป้ายที่2 เหมือนเป็นจุดศูนย์รวมที่พักเยอะที่สุดอะโอ้โหที่พักนั้นมันมีดาดฟ้า คนเหมือนแบบอยู่บนดาดฟ้าเต็มเลย มาแถวนี้คือแบบครองเมืองเวอร์ มันรู้ความมากเลยนะ มันรู้มันต้องเดินไปไหน น่าจะชินแล้วไหม
เราเดินมาถึงป้าย2กันแล้วค่ะ เริ่มมีคนมารอก่อนแล้ว บรรยากาศเช้าวันนี้ดีมากเลย หนาวน้อยกว่าเมื่อวานนิดหน่อย รถมาแล้วค่ะ รอบเช้าวันนี้คันใหญ่เลย
อันนี้คือรถรอบ 7:30 แต่ว่าเขามาตั้งแต่ 7:27 นาทีคือค่อนข้างตรงเวลาแบบมาเร็วเลย เป็นรถเข้าอุทยานรอบแรกจากป้าย2นะคะ วิวตรงนี้เวอร์มาก ตอนนี้เป็นเวลา 7:36 นาทีขึ้นรถตอน 7:27 10 นาทีเท่านั้นจากป้าย2มาถึงแล้วเร็วมาก ไป
เราเริ่มออกเดินกันเลยค่ะ จุดหมายวันนี้คือรูทสั้นทะเลสาบไข่มุก จะเห็นว่ามีทางปูนขนานกัน แต่เราว่าเหนื่อยกว่า เดินทางไม้ดีกว่าค่ะ เดินเลาะทางไม้ฟังเสียงลำธารไปเรื่อยๆ เดินไปจนถึงทางแยกตรงไปจะเป็นรูทยาว เลี้ยวขวาไปทางวัดชงกู่กันค่ะ พอเจอป้ายปกติคนจะไปทางซ้าย ขึ้นสะพานเหล็ก แต่เราไปทางขวา ขึ้นไปทางวัดเลยค่ะ โชคดีมีไกด์คนจีนนำไปด้วย
ทางเป็นแบบเนี้ย ถึงวัดชงกูแล้ว
ไปกันต่อ เดินอ้อมหลังวัดไปเลยค่ะ แอบชันนิดนึงนะ ค่อยๆเดิน ยังพอไหวค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ-1 องศา โอ้ ได้เห็นวัดอีกมุมหนึ่ง ว้าว สวยมาก
เดินขึ้นไปจะเจอทางเข้าวัด เดินเข้าไปเลยค่ะ แล้วทะลุออกทางหน้าวัด จะเจอทางดินมีธงมนแบบนี้ จากนั้นก็เดินขึ้นไปทางนี้เลยค่ะ ทางชันนิดหน่อย ถ้าฝนตกก็ไม่แนะนำนะ
มีมนต์ขลังบางอย่าง ชันอยู่เหมือนกันนะ โอ้
ใครมีไม้เท้าเดินป่าเอามาด้วยก็ดีค่ะ
เส้นทางมันเป็นแบบนี้ มันชันมาก
ตรงนี้เดินได้ช้ามากๆค่ะ ค่อยๆไป ค่อยๆขึ้น
โอ้ย เป็นเส้นทางลับจริงๆ
เหนื่อยก็พักหายใจ
เนี่ยตรงข้างๆที่มันจะเป็นแบบทางเดินเหล็กอะคือมันเหนื่อยกว่าทางนั้นอะแต่อันเนี้ยเป็นทางลัดแบบทะลุวัดมา มีช่วงไฮกิ้งนิดหน่อย แล้วก็มีเดินทางเรียบ แต่ว่ามันก็จะมีจุดร่วมกันระหว่างทางลัดกับทางหลักที่เป็นสะพานเหล็ก แต่ว่าเราว่าทางเนี้ยมันสวยอะมันแบบมีธงมนต์อะไปกันต่อค่ะทุกคน
หมดทางดินชันๆแล้วค่ะ เข้าทางดินแบบบันไดแล้ว
ทางมันชนกันแล้วนี่
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ มีจุดเชื่อมกับเข้าทางปกติแล้ว ดูป้ายก็ยังบอกทางถูกอยู่ แสดงว่าเราไปไม่ผิดค่ะ เดินง่ายแล้วค่ะ แต่บันไดเยอะไป
ภูเขาเชียนหน่ายยื่อ
ตรงนี้เป็นจุด 4,080 เมตร
เราเดินมาถึงจุดแรกกันแล้วค่ะ จุดชมวิวภูเขาที่ระดับความสูง 4,080 เมตรจากระดับน้ำทะเล แต่ยังไม่ถึงทะเลสาบไข่มุก ไปกันต่อค่ะ
ธรรมชาติสรรสร้างจริงๆ เฮ้ย ถึงแล้ว ใช่เหรอ จริงๆเหรอ แค่นี้เลยเหรอ ถึงแล้วทุกคน จุดนี้คือทะเลสาบไข่มุก อยู่ที่ความสูง 4,100 เมตร จากระดับน้ำทะเล
ทะเลสาบไข่มุกเดินมาได้ไม่ยาก ส่วนใหญ่คนก็นิยมมาแค่ครึ่งวันค่ะ ได้เวลาเดินกลับกันแล้ว เราเริ่มเดินกลับประมาณ 8:57 น.เริ่มเห็นคนเดินสวนเข้ามาเรื่อยๆแล้ว คนจีนที่นี่มีอายุหน่อยก็เดินมาเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ ยิ้มแย้มทักทายเราตลอดทาง น่ารักมาก และจะเห็นว่าอุทยานที่นี่มีจุดพักริมทางและถังขยะตลอดทาง มีห้องน้ำด้วย ตอนนี้ประมาณ 9:33 น.เป็นช่วงเวลาคนเริ่มเข้าอุทยานกันแล้วค่ะ วันนี้วันเสาร์ด้วย คนเยอะมากเลย ย่าติงรูทสั้นภายใน 2 ชั่วโมงพวกเราทำได้แล้ว ใครมีเวลาน้อยแต่อยากเก็บรูทสั้นก็ลองไปตามกันดูนะคะ